ทุเรียนหลังบ้านอายุ2ปีครึ่งที่เขาออกดอกนี่ บ่แม่นเขาสมบูรณ์เด้อจ้ะพี่น้อง เขาเป็นโรคนี่โรครากเน่าโคนเน่า วันนี้ยายมองกำลังรักษาอยู่ เขาออกดอกคือเขาสิย้านตายนั่นล่ะยายมองคิดว่าเด้อแต่ว่ายายมองกะเวลาใส่ก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนหลายคือกันแล้วก็ฉีดน้ำหมักสมุนไพรหลายจ้ะพี่น้อง เนี่ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นเขาสิรอดบ่รอดจ้ะพี่น้อง เขาออกดอกนี่คือเขาย่านตายยายมองว่าซั่นเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกเขา เนี่ยแต่ว่ายายมองก็สิต้องเด็ดออกจ้ะพี่น้อง เนี่ยแล้วก็หมู่เขาก็เริ่มทยอยออกดอกพร้อมกัน ยายมองก็ลุ้นเนาะว่าสิหมู่หรือจ่าจ้ะพี่น้องนี่ต้นต่างๆที่เป็นหมู่เขาปลูกพร้อมกันเขาก็ ทยอยออกดอกจ้ะพี่น้อง กิ่งเขาตัวนี้คือ เนี่ย เขาสิข้ามชายแดนไปหาพี่สาวแล้ว แล้วก็ตั้งแต่เขาเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ป้ายเขาก็สิงิกงิกงองอชะงัก กิ่งเขาก็สิชะงักจ้ะพี่น้องแล้วก็ใบเขาก็สิเริ่มไหม้เริ่มบ่สมบูรณ์ ทุกอย่างชะงักงันหมด ยายมองกะถ้าลุ้นอยู่อย่างเดียวจ้ะพี่น้องว่าเขาสิรอดบ่รอด ออกดอกทุกกิ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องมึง นี่ ตื่นยามดึกๆแต่เช้ามืดเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็มาสังเกตรอบๆต้นทุเรียนว่าต้นทุเรียนเฮาน่ะ มีน้ำซึมบริเวณต้นหรือโคนกิ่งหม่องใดแน่ถ้าเขามีน้ำซึมแล้วก็พอเขาเริ่ม สวยแน่เริ่มสายหน่อย เขาก็สิเริ่มแห้ง เนี่ยแสดงว่า หม่องดำๆหม่องที่ ยายมองอ่ะถ่ายให้เบิ่งนี่ เขาสิยาว เป็นรอยแผลรอบต้นเลยแล้วก็มีน้ำซึมยาวคือเชื้อราชนิดหนึ่งเนาะไปฮอดโคนต้นเด้จ้ะพี่น้อง อัน ยายมองถามคนที่เพิ่นรู้เนาะ คนที่ปลูกอินทรีย์เคมีเขาก็ว่าให้ใส่ยาเชื้อราที่เป็นเคมีไปร้านขายยาเลยแล้วก็บอกเขาถ่ายภาพไปให้เขาเบิ่งเขาสิรู้ ส่วนถามคนที่ปลูกอินทรีย์เขาก็ว่า บ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> ว่า ให้ไปซื้อเชื้อราไตรโคเดอร์มาเอามาผสมน้ำแล้วก็ทาทาทาจ้ะพี่น้อง ยายมองกะขูด ขูดออกเลย ขูดลึกแฮง ลึกแฮงจ้ะพี่น้อง ไปฮอดแกนต้นเลย ทำเรื่องขูด ต้นนี้ยายมองลองใส่ยาราเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็บ่ได้ผสมหยังอย่างอื่นจ้ะ เป็นร้านที่ใกล้บ้านแหละ เพราะว่าเขาเป็นแฮงจ้ะพี่น้อง ส่วนอีกต้นหนึ่งยายมองลองใส่ที่ว่าเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาจ้ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดต